อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ พี่กำลังใส่ชุดญี่ปุ่นกำลังทำอาหารกำลังตัดเส้นอันนี้อยู่นะคะ มาทำสร้อย อ่าตอนนี้เด็กๆถ้าเด็กๆเรียนเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งก็โทรเบอร์มาหาพี่บอกว่าสอบได้ที่หนึ่งนะคะห้ามโกหกนะคะไม่งั้นจะฝันร้ายทุกคืนนะคะหรือว่าอะไรมาหลอกน่ากลัวก็ได้นะคะสำหรับที่เด็กๆรับ รับปริญญาได้สอบได้ที่หนึ่งนะคะ จะได้กระจกลูกคนเวียดนามกับไม้บรรทัดนะคะ และจากนั้น เด็กๆก็จะได้ลูกโป่งไว้เป่านะคะแต่ไว้มัดเฉยๆนะคะไว้ดูว่าเหมือนพวงกุญแจนะคะต่อไปนี้ ขอเชิญรายการคุณนางฟ้ากระโปรงยาวเป็นทุกทุกเรื่องนิทานนะคะสวัสดีค่ะน้องๆบ๊ายบาย ก็ก็พอ เร็ว แล้วสำหรับนี้น้องๆก็จะได้รับตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะโอ้ดูท่าทางตัวน่ารักมากเลยพี่ได้มาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากจะบอกคุณหนูๆว่าเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย